โอ โอโอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ในช่อง chat สตูดิโอ ซึ่งวันนี้ผมมาจะรีวิว add-on คาเมนไรเดอร์ของผมอีกแล้วครับ อันนี้ก็คาเมนไรเดอร์ add-on เดิมนะครับ แต่ผมแค่พัฒนาเป็นเวอร์ชันที่สอง รู้สึกผมน่าจะปรับพวกจะป่า jungle ออกแล้วเนาะ โอเค งั้นเรามาดูส่วนของกันเลยครับ E G I พิมพ์ตามผมเลยครับ ถ้าใครอยาก ได้ของทั้งหมด K A M E R I D E R ทับ V ทู มานี่มาแล้วครับ โอ้โคตรเยอะ ของมันก็เยอะขึ้นนะ ซึ่งที่เพิ่มมาก็ผมจะเอา เฉพาะที่เพิ่มมานะครับ อืม อันที่ไม่เพิ่มผมจะไม่เอามา โอเค เดี๋ยวเปิดเพิ่มมาใหม่เอามาหมดเลย โอเค เดี๋ยวดูกันครับ ครบยัง อืม ครบแล้ว โอเค เลื่อนออก โอ้ย ของก็มีประมาณนี้นะ ถามว่าของก็เยอะไหมก็เยอะอยู่ มีสิ่งที่เพิ่มมาคือ บานาน่าล็อกซีด ในที่มาเลเตอร์ไคโมนี่คือสมบูรณ์แบบแล้วครับ ที่ประกอบกับสิ่งกูได้แปลงร่าง นี่ครับ ก็วันนี้นะ ความสามารถนี่เร็วสองขุดเร็ว เร็วอยู่ โอเค ตัวต่อไปเป็นนี่ครับ มาด้วยโอเค โอเคน่าจะครบแล้วครับ ส่วนสองนี่ก็เป็นดาบโอส เฮ้ยดาบโอสมันมีอยู่แล้วเนาะ ไม่ตัวนี่เป็น นี่ นี่ ยิงรัวๆเลย ยิงแบบไม่จำกัดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับอะไรเนี่ยตอนยิงเนี่ยเนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย ดู ยิงโคตรแรง โอเคนี่คือดาบบานาน่านะ ก็เพิ่มนี่ดีเจนป้องกัน แล้วก็มองเห็นตอนคืน โอเคครับส่วนนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญ ของโอส เมื่อประกอบกันเราจะได้เป็นในนี้ นี่ ความสามารถก็ทาจาดอคอมโบ ก็ประมาณนี้นะทุกอย่างสองเนี่ย แหมนึกว่าไม่ได้ลงนะต่อไปเป็นดับเบิล นะครับก็วันนี้ นี่ครับเฟี้ยวฟุ้งฟิงกริ่งแมว โอเคครับต่อไปก็เป็น Lost Diver ยังมีคนหลายคนถามว่าพี่อันนี้เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนแปลงยังไงจากอันที่แล้ว นี่ครับอันนี้เพิ่ม Infinity หมด ต่อไปเป็น เนี่ยเป็นเข็มขัดอย่างเดียวแปลงร่างไม่ได้ อันนี้เป็นลูน่าทิกเกอร์ ลูน่าแล้วก็มีลูน่ามองเห็นตอนคืน มันแบบมันบั๊กอะสลับข้างกัน โอเค น่าจะ นี่มีเพิ่มบล็อกใหม่มาครับก็คือ บล็อก double มาขุดปุ๊บเราก็ได้อย่างเช่นนี่ ถ้าเป็นไกอาร์มอรี่ double อะไรพวกนี้สามารถสามารถไปทำอะไรได้ สามารถไปเอาไปนี่ได้ รีเจนนี่ หรือ ลูน่าเทริเกอร์นี่ ก็วันนี้นะนี่ ก็โอเคครับก็คลิปนี้เพียงแค่นี้ครับ ก็เป็นเพียงสั้นๆเพราะ add-on มันเพิ่มแค่เล็กน้อย ผมได้เพิ่มแค่เล็กน้อยเอง ก็ก็คลิปนี้ขอกราบลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ เจอกันเดี๋ยวลิงก์ลิงก์ใต้ลิงก์ให้ครับ ลิงก์ลิงก์ให้ครับ